อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาโกงเกม Subway ด้วย Lucky Patcher นะครับแป๊บนึงลืมเพลงโอเคนะครับ ก็อย่างแรกเลยพวกเราก็ต้อง เออเดี๋ยวผมต้องโชว์ให้ดูก่อนว่าเกม Subway ของเราเนี่ยได้โกงก่อนมาหรือยังนะครับ ให้ทุกคนแน่ใจ ดังไปแป๊บนึง โอเค นี่ครับคือเกม Subway พวกเรายังไม่ได้ผ่านการโกงอะไรมาเลยนะครับ นะครับ นี่ครับเพราะเราเราจะซื้อก็ใช้ของ Google ปกตินะครับ โอเค ลืมเปิดเน็ตครับ ขออภัยด้วย โอเคนะครับ ก็ถ้าสมมติว่า เอ่อ ซื้อไปอย่างเงี้ย จะเติมตังค์อ่ะ อ่า เวลาจะเติมตังค์ใช่ไหม เนี่ย เวลาเติมตังค์มันจะขึ้นมาเป็นแบบ เออ แบบเนี้ย แป๊บนึง รอสักแป๊บ เน็ตไม่มานี่ครับ มันก็จะขึ้นมา เออ หน้า Google แบบนี้นะครับ ว่าคุณจะซื้ออะไรหรือไม่นี่ครับ แต่พวกเราไม่จำเป็นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะ แบ็คไปเลย แบ็คไปที่ เอ่อ Lucky Patcher นะครับ แอปดีๆของเรานี่เองนะครับ แป๊บหนึ่งไหนวะ เอ่อ อยู่นี่ครับ โอเค นะครับ พอเราเข้า Lucky Patcher ไปแล้วนะครับ พวกเราก็หาเกมคำว่า Subway Surf นะ แล้วต่อไปคลิกคำว่า Open Menu of Patcher นะครับ ไว้ก็กดที่ Support Patch for in App and แอล วี แอล อะไร โอเค แล้วก็อันนี้ก็ เอ่อ ประมาณนี้ครับ ติ๊กสองอัน แล้วก็กด Apply Please watch นะครับ รอไป รอไป Please wait Please wait เออ ดังอีกแล้วหรือเปล่าวะ โอ้ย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  รอครับ รู้สึกว่าอะไรมันเตือนเนี่ยโอ้ยชิบหายละ Android ถูกปิดใช้งานแล้ว โอ้ ไม่ดีละ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ก็รอไปครับ เคียวเคียว รออีกแล้ว โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะ พอเรากด นี่เลยครับ Run ก็จะเด้งเข้า Subway Surf อ่า เรื่อง Lucky Patcher นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเครื่องต้องผ่านการรูทมาก่อนนะครับ โอเค โย ครับ ก็ เออ เออ แป๊บนึง กี้เผลอกดล็อกหน้าจอนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อ้าว ทำไมจอไม่ออกวะ หายละ โอเค นะครับ ก็ เราก็กดคำไปคำว่าที่ เอ่อ ช็อป รับตาย อ้าว กดบวกครับ กดบวกที่เงินนะครับ เนี่ยพวกเราก็จะเห็นครับว่ามันเหลือศูนย์บาททั้งหมดเลยนะครับ พอเราก็กดอันสุดท้ายครับ เพื่อความเร็วครับ อ้าว อะไรวะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอเคนะครับ ก็ <laughs> ต่อนะครับ แม่งเพลงดับเลย เอ่อ นะครับ พวกเราก็กดที่ เอ่อ เนี่ย เงินที่พวกเราต้องการจะ เอ่อ ใช้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูดีๆ ดูที่เงินดีๆนะครับ เอ่อ เงินนี่มี เอ่อ หนึ่ง ห้าพันห้าสิบเจ็ดบาท นะครับ พวกเราลองกดไปครับ มันก็จะ Lucky Patcher มันก็จะรัน รันแทน Google รอสักแป๊บหนึ่งเน็ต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 ไม่มา โอเคครับ พวกเราก็กด yes ไปเลย นี่ครับ ดูเงินนะครับ ดูจำนวนเงินนะครับ มันจะเพิ่มนะครับ อืม ยิ่งกดรัวเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่านั้น จะจะมันตรงไหนเนี่ย โอเคครับ เราก็ได้เงินแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเอากุญแจบ้าง แหม กุญแจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อืม ลอยเละแล้วกูเว้ย นะครับ ก็ โอเค เอาไปเรื่อยๆ เพลงดับ เปิดเพลงกัน เพิ่มเสียงได้เปล่า นะครับ เพราะเราก็จะโกงไปเรื่อยๆ นะครับ อืม เงินเยอะ เดี๋ยวผมเอาสักสามหมื่นก็พอละ โอเคครับ ต่อไปนะครับ พวกเราจะมา เอ่อ ซื้อตัวกัน ซื้อตัวอะไร นี่ โอเคแล้วเดี๋ยวตัวพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับ ว่าจะได้ยังไง โดยไม่ต้องเปิดกล่องนะครับ เนี่ยพอเราก็ซื้อไปครับ พอเราอยากได้ตัวไหนนะครับ เพราะว่าเงินพวกเรามีอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย ลืมลืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เปิด อันนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม เจ๋งใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ใครมาทักไลน์มาอีกอะแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ โอเค นะครับ พอเราก็ซื้อไปนี่ ได้ทุกตัวเลยนะครับ นี่ นะครับ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ผมซื้อได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นโชว์โหดหน่อย ต่อไปนะครับ ผมไปซื้อสเก็ตบ้าง นี่ครับ สเก็ตนี้ผมแนะนำนะครับว่าดีนะครับ แล้วเพลงทำไมมันดับบ่อยจัง ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ สเก็ตนี้แนะนำเลยนะครับว่ามันดี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำไงให้เงินของพวกเราพุ่งมารวดเดียวเลยนะครับ เออ เดี๋ยวดูอันนี้ดีๆนะครับ กุญแจมีสองหมื่นเก้า แปดร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ เว้ยไม่ใช่บาท ห้า เออ กุญแจ เออ เหรียญนะครับ มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเก้าล้านหกสิบหก เอ่อ ห้าสิบเจ็ดบาท โอเค เดี๋ยวดูดีๆนะครับ ผมจะมาใช้ เอ่อ Lucky Patcher อีกเมนูหนึ่งก็คือ Custom Custom นะครับ นั่นไง Android เตือนอีกแล้ว ชิบหายแล้ว โอเคนะครับ เราก็กลับมาที่หน้า Lucky Patcher อีกที กดที่เกม Subway นะครับ แล้วก็กด Open Menu of Patcher ต่อไปกด Custom Patch นะครับ กด Apply ไปเลย โอเคนะครับ พอเรากด Launch อีกทีนะครับ เดี๋ยวมาดูเงินดีๆนะครับ ว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่มยังไง นี่ครับ เรามาดูสเก็ตก่อนนะครับ อือหือ ดูครับ ยาวออกมาเลยนะครับ ดูเงินนะครับ ดูเงินด้วย สุดยอดครับ นี่ แต่เพลงทำไมมันดับ โอ้ อะไรของมันวะ โอเคนะครับ นี่ครับ บวกอะไรให้หมดเลยนะครับ ผมยังไม่ทันได้ซื้อเหี้ยอะไรเลยนะ แม่งบวกให้หมด เดี๋ยวดูของอีกนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้พวกเราไม่ต้องเปิดละ มันมีให้เลยนะครับ ดีมากอ่ะ นี่ครับ บอกแล้วว่าดีครับ ตัวที่พวกเรายังไม่ได้ซื้อ มันก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ สเก็ตด้วยนะครับ มันซื้อให้หมดเลยนะครับ เจ๋งเจ๋ง นี่ อันนี้อะไร อันนี้คุณไม่ต้อง เอาตัวดีๆหน่อย ตัว เอ่อ ตัวนี้ก็ได้อะ โชว์สักหน่อย เอ่อ สเก็ต สเก็ต ก็ อันนี้มันยังไม่ได้ซื้อแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โย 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 ชั่ว โอ้โห ทำ <laughs> ไมมันได้ขนาดนี้วะ โอ้ย ทำไมวันนี้มันแหลกๆไงไม่รู้ดิ ไม่ชอบเลย แหลกๆ เหมือนมีคนเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนให้ ยังไงไม่รู้ มันกากกว่าเดิม เฮ้ย อันหนึ่งครับ เออ เอาเข้าไปครับ ย่อ ย่อ เอา เข้าไป <laughs> อะไรวะ แม่งโดด ปัดซ้ายไปทางขวา โอ้ย โทรศัพท์ อืม โอ้ย ทำไมมันแหลกอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวผมก็ต้องจะจบคลิป เดี๋ยวรอตายก่อน โอเค สงสัยมี มีคนทักมาเยอะ เออ โอเคครับ บึ้มแม่ง อ้าว กดบึ้มแล้วทำไมไม่บึ้มวะ เออ โอเค สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ